วันนี้ผมก็มาเก็บมะละกอที่สวนนะครับผม อันนี้ เป็นแขกนวลเนาะ แขกนวลสยามนะ ก็คือแต้มแต้มแบบเหลืองเยอะแล้ว คือเจ็ดวันผมมาสวนทีนึง เพราะฉะนั้น อันไหนที่ที่ต้องสุกแล้วต้องเอาไปอ่ะ ผมก็จะ ผมก็จะเออเขาเรียก เก็บไปเลยนะครับผม เนาะ แต่ว่าอันไหนถ้ายังไม่สุกอ่ะ คือหรือมันแต้มน้อยมันแต้มแบบเหลืองๆเนี่ยน้อยผมก็ยังไม่เก็บนะ อ่าผมเอาไปเอาไป เด็ดแล้วนะครับเพื่อนอันนี้เทียบให้ดูนะเป็นขวดนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็มีอีกอันนี้เก็บมาจากฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นไม่มีน้ำเพื่อนเนี่ยลูกมันจะสั้นๆป้อมๆ แต่รสชาติอร่อยนะเออ มันแบบมันแกนๆแค่อย่างเงี้ยผมกลับชอบว่าอย่างเงี้ยมันอร่อยกว่านะไอ้บำรุงดีๆน้ำไม่เยอะเนี่ยกลับหวานน้อยกว่าแบบนี้ อืม อันนี้ไม่รู้เพื่อนคิดเหมือนผมป่ะนะแต่ผมผมคิดว่าอย่างนั้นเนาะนะครับ ก็ ผมก็ประหยัดประหยัดค่าผลไม้ไปได้เนาะ ปกติก็อาทิตย์หนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะคือนั่งคิดดูเอ๊ะเมื่อคืนลองนั่งดูเอ๊ะเรากินผลไม้ ตกวันละ ตกวันละกิโลอ่ะผลไม้บางอย่างก็สี่สิบบาทมะม่วงโลสี่สิบเนาะ สามสิบห้าบาทสี่สิบห้าสิบบาทอะไรเงี้ย นะครับแต่เรามีผลไม้เองเงี้ย เราก็ ไม่ต้องซื้อกับเพื่อน นะครับมีอะไรหมุนเวียนไปอย่างมะม่วงเราสุกเราก็กินมะม่วงมะละกอสุกเรากินมะละกอไปก่อน ก็เท่ากับไปประหยัดไปเดือนละ เดือนละพันอาทิตย์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ก็ ผมว่าคุ้มนะปลูกนี่ปลูกแค่ปีเดียวนะครับอันเนี้ย รดน้ำไม่เคยรดน้ำเอางี้ไม่เคยรดน้ำเลยอันเนี้ยก็ได้กิน นะครับแต่ถ้ารดน้ำมันก็ได้กินสม่ำเสมอนะเพื่อนผมเด็ดแล้วนะ เด็ดนะครับอุ้ยอุ้ยหนักโทษทีนะเนี่ย อ่ะ ผมจะพาไปอีกต้นไปเทียบอีกต้นหนึ่งเนาะไอ้ต้นที่แบบสมบูรณ์มากๆเลยคือมีน้ำไอ้ต้นเนี้ยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ได้น้ำบ้างไม่ได้บ้างนะ นะครับแต่ก็ลูกใหญ่แล้วก็หนักอยู่นะ น่าจะมีตกสามโลอ่ะไอ้พวกเนี้ยมันไปสี่โลแล้วเนี่ย ฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยมันไปสี่โลแล้วนี่ผมยังไม่เด็ดมันเริ่มแต้ม มันเริ่มแต้มเหลืองๆแล้วแต่ผมก็มาเก็บอาทิตย์หน้านะเพื่อน ผมก็จะมี ผลไม้เนี่ยก็คือหมุนเวียน หมุนเวียนกินทุก คือกินทุกอาทิตย์เอาไปนี่ก็กิน เพื่อนลูกขนาดเนี้ย ผมก็ทยอยกินนะผมกินได้ห้าวันสบายๆ <laughs> จริงๆค่อยๆกินอ่ะพอมันสุกอ่ะแล้วชุดที่แล้วผมก็เก็บจากที่บ้านจากที่เนี่ยไปใช่ป่ะอาทิตย์ที่แล้วก็ยังกินไม่หมดเลยอันนั้นนะ นะครับผม คือที่พูดเนี่ยคืออยากให้เพื่อนๆอ่ะปลูกปลูกทิ้งไว้กันครับผมมันมัน มันปลูกง่ายอ่ะเพื่อนใครก็ปลูกได้อ่ะ อืมมันไม่ยากเลยจริงๆนะ ขอมีที่แล้วก็มีระบบน้ำทิ้งไว้ให้มันแหละ แล้วเจ็ดวันแล้วก็มาเก็บผลผลิตไปกินทิ้งอย่างเงี้ยมันก็ดีนะผมว่า นะครับ โอเคฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสวนผมเป็นสวน ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงนะครับผมครับเพื่อนสวัสดีครับ